ขั้นตอนการเวนคืนที่ดินที่เจ้าของที่ดินควรรู้ ให้เรื่องอสังหาเป็นเรื่องง่ายกับ My Property Pro การถูกเวนคืนที่ดินนะคะ ถึงแม้ว่าจะได้รับค่าตอบแทนจากการเวนคืน แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่น่ายินดีสำหรับเจ้าของที่ดิน หรือเจ้าของกรรมสิทธิ์ทรัพย์สินนั้นๆค่ะ แต่เมื่อเราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้นะคะ เราก็จำเป็นที่จะต้องทำความเข้าใจในข้อปฏิบัติและก็ข้อกฎหมายของการเวนคืนที่ดินค่ะ เพื่อรักษาประโยชน์สูงสุดของเรานะคะ เมื่อมีการถูกเวนคืนที่ดินค่ะ มาดูขั้นตอนของการเวนคืนที่ดินนะคะ ตามพระราชบัญญัติการเวนคืน และก็การได้มาซึ่งอสังหาริมทรัพย์ พุทธศักราช 2562 เมื่อรัฐจำเป็นที่จะต้องได้ที่ดินที่จำเป็นต่อกิจการสาธารณูปโภค การป้องกันประเทศ หรือการได้มาซึ่งทรัพยากรทางธรรมชาติ หรือเพื่อประโยชน์สาธารณะอื่นๆ จะต้องทำการสำรวจเพื่อทราบเกี่ยวกับที่ดินที่ต้องได้มาอย่างชัดเจน จากนั้นนะคะก็จะมีการตราพระราชกฤษฎีกา เพื่อที่จะกำหนดแนวเขตของที่ดินที่จะเวนคืนนะคะ หรือเรียกว่าพระราชกฤษฎีกาเวนคืนค่ะ หน่วยงานที่รับผิดชอบนะคะ ก็จะมีการแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อที่จะกำหนดราคาของอสังหาริมทรัพย์ ที่จะมีการเวนคืน เพื่อที่จะจ่ายค่าตอบแทนค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เจ้าหน้าที่ก็จะมีการเข้าไปสำรวจอสังหาริมทรัพย์ เพื่อที่จะประเมินราคานะคะ ก่อนที่จะเข้าไปสำรวจการประเมินราคา จะต้องมีการแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 15 วันนะคะ เพื่อที่จะกำหนดราคาเบื้องต้นและก็ค่าตอบแทนค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะมีการทำการประกาศผลตอบแทนค่าตอบแทนของการเวนคืนค่ะ ซึ่งหน่วยงานถ้าสมมุติว่ามีการประกาศแล้วนะคะ ก็จะไม่สามารถที่จะเปลี่ยนใจในการลดราคาค่าตอบแทนได้ค่ะ ทีนี้ก็จะเป็นการออกหนังสือแจ้งเจ้าของอสังหาริมทรัพย์นั้น เพื่อที่จะมาทำหนังสือสัญญาซื้อขาย ถ้ายังไม่ตกลงทำสัญญานะคะ รัฐจะต้องทำการจ่ายเงินค่าทดแทนก่อน เจ้าหน้าที่ถึงจะสามารถเข้าไปดำเนินการได้ค่ะ ถ้าตกลงกันได้นะคะ ก็เข้าสู่กระบวนการรื้อถอนและก็ขนย้าย แล้วเจ้าหน้าที่ก็จะเข้าดำเนินการในที่ดินนั้นค่ะ ในส่วนของเจ้าของที่ดินนะคะ ก็มีสิทธิอุทธรณ์ต่อรัฐมนตรีภายใน 90 วันนะคะ นับตั้งแต่วันที่ได้รับเงินจากเจ้าหน้าที่ หรือได้รับเงินที่วางไว้นะคะ ซึ่งการวินิจฉัยก็จะต้องทำให้เสร็จภายใน 30 วัน แต่ถ้าหากพิจารณาไม่ทันนะคะ ก็จะสามารถขยายระยะเวลาได้ไม่เกิน 180 วันค่ะ แต่ถ้าหากมีการวินิจฉัยแล้วนะคะ เจ้าของที่ดินก็ยังไม่พอใจ ก็จะสามารถอุทธรณ์ได้ภายใน 1 ปี นับตั้งแต่มีคำวินิจฉัยนั้นนะคะ สิ่งสำคัญสำหรับเจ้าของทรัพย์สินเมื่อมีการประกาศค่าทดแทนแล้ว การปรับเปลี่ยนราคาก็จะเป็นไปได้ยากและก็ใช้เวลานานด้วยค่ะ ในการที่เราจะไปอุทธรณ์และก็ฟ้องร้องต่อศาลค่ะ ดังนั้นนะคะ ในขั้นตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไปประเมิน เราควรจะมีการเจรจาเรื่องราคา แล้วก็มีการชี้แจงราคามูลค่าของทรัพย์สินของเรา รวมถึงปัญหาและก็ผลกระทบที่เราได้รับจากการเวนคืนนะคะ เพื่อเป็นประโยชน์สูงสุดกับตัวเราเองค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่มีที่ดินที่กำลังจะถูกเวนคืนค่ะ ก้อยฝากแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ แล้วเรามาติดตามกันค่ะว่า คลิปต่อไปก็จะนำความรู้ดีๆเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ เรื่องอะไรมาฝากกับทุกๆท่านนะคะ มาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ